ยิงแน่ ตุ้มแตก Let's go Let's go มึงก็พี่ก็รอไปก่อนแล้วกัน อืม ฝั่งนั้นมีอะไรบ้างวะ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรแรง ไปแล้วแล้วต้องดูไป ไปเดี๋ยวนะเยอะกับพี่เลยนะ ถามว่าทำไมผมไม่บอกว่าโซนเพราะว่าโซนผมเล่นไม่ได้นะฮะ รอวันไหนซื้อโทรศัพท์รอวันไหนมีโน้ตบุ๊กมาซื้อจะซื้อโน้ตบุ๊กโซนในคอมนะฮะ รอกันรอกันรอวันไหนมีตังค์ วันไหนมีตังค์เดี๋ยวเล่น Warzone แน่รอกัน ถ้ารอได้ก็รอนะฮะ ตรงนี้ต้องการตังค์ มีคนมาตรงนี้แน่ๆมาดูกัน มาบอกว่า ไม่มาโอเค แตก แตกหนึ่งนะฮะ มาดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเลยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ ดูนะ ระเบิดเลยยิงโดนแล้วระเบิดเลย เฮ้ยอยู่ไหนกันวะ อืมไม่โดน ไปไหนกันหมดวะ ไอ้ตรงนู้นก็ไม่เอาแล้วเว้ยตรงนี้ก็ว่างอยู่ ย้ายที่ก่อนนะฮะ
Hostile hunter killer drone inbound.
ตายเลย เหี้ยตายเลยโคตรเหี้ยเลยตายเลย ตายเลย ตายเลย
Enemy in sight.
แตก แล้วคิดขึ้นจะมานะคิดขึ้นมานะ คุณจะโดนดีนะครับผมตายเลยเมื่อกี้
Losing this fight.
อืมรู้สึกมันอันแล้วเริ่มขึ้นแล้ว อัดเรื่อยๆก็ดีอะ น้ำไหมเนี่ย เดี๋ยว
U A V online. Pick it up. Friendly Predator missile.